ถึงแม้ว่าช่วงครึ่งแรกของปีอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่สดใสมากนักสำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขหลาย ๆ ตัวบ่งบอกออกไปในทางที่อ่อนแอลง แต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขจากทาง boi สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเราจะพบนะครับว่ายอดการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วงครึ่งปีแรกนั้นทะลุหลัก 1 ล้านล้านบาทไปแล้ว มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความน่าสนใจของประเทศไทยในสายตาของต่างชาติในการนำเงินเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับโดยอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวก็จะมีทั้งดิจิทัล อิเล็กทรอนิกส์ และก็ยานยนต์ล้วนแล้วแต่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศด้วยครับ คุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ boi ให้ข้อมูลว่าแนวโน้มการลงทุนในไทยปี 2568 นั้นยังเติบโตสูงครับ และก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง ครึ่งแรกของปี 2568 นั้นมีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ ทั้งในด้านจำนวนโครงการและก็เงินลงทุน ในส่วนของตัวเลขการขอรับการส่งเสริมการลงทุนมีจำนวนทั้งสิ้น 1,880 โครงการเพิ่มขึ้นร้อยละ 38 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนครับ ส่วนในแง่ของเม็ดเงินลงทุนรวมทั้งสิ้นคือ 1,58,225 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 138% ครับ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นและบทบาทของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการลงทุนที่สำคัญในภูมิภาค มาแยกย่อยตามกลุ่มอุตสาหกรรมที่มูลค่าเงินลงทุนสูงกันบ้าง อันดับแรกเลยคืออุตสาหกรรมดิจิทัลครับ 522,577 ล้านบาท ถัดมาจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ 125,786 ล้านบาท ยานยนต์และชิ้นส่วน 45,195 ล้านบาทครับ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน 42,238 ล้านบาท เกษตรและแปรรูปอาหาร 30,785 ล้านบาท ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ 26,726 ล้านบาท การแพทย์ 18,582 ล้านบาท และการท่องเที่ยว 12,894 ล้านบาทครับ มาดูกันต่อถึงตัวโครงการที่น่าสนใจที่เข้ามาขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วงครึ่งแรกของปี ซึ่งวิเคราะห์ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความโดดเด่นของประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางการลงทุนของภูมิภาคในด้านยานยนต์ เซมิคอนดักเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ และก็ดิจิทัล ยกตัวอย่างอย่างเช่นโครงการลงทุน Data Center ขนาดใหญ่ โครงการขยายการลงทุนของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่น เพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและก็รถกระบะด้วย มีการผลิต Power Control Unit หรือ PCU สำหรับรถยนต์ไฮบริด มีการผลิตเซลล์แบตเตอรี่เพื่อใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงาน มีการผลิตตัวเก็บประจุชนิดพิเศษที่ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นโน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน และก็ AI Data Center รวมถึงการประกอบและทดสอบชิปการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า PCB เป็นต้นครับ ในส่วนของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI พบว่ายังคงขยายตัวต่อเนื่อง มีจำนวนโครงการที่ยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนทั้งสิ้น 1,369 โครงการครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ 59 รวมเป็นเงินลงทุน 737,572 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 132 ครับ โดยประเทศหรือเขตเศรษฐกิจที่มีมูลค่าขอรับการส่งเสริมการลงทุนสูงสุด 5 อันดับแรกคือสิงคโปร์ 246,977 ล้านบาท ฮ่องกง 218,638 ล้านบาท จีน 102,263 ล้านบาท สหราชอาณาจักร 93,726 ล้านบาท และญี่ปุ่น 49,819 ล้านบาทครับ สำหรับเงินลงทุนจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวนั้น เกิดจากการลงทุนในกิจการ Data Center ขนาดใหญ่ที่มาจากทั้งสิงคโปร์ ฮ่องกง สหราชอาณาจักร จีน และก็ญี่ปุ่นครับ โดยการลงทุนเหล่านี้จะช่วยยกระดับศักยภาพประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางดิจิทัลของภูมิภาค รองรับอุตสาหกรรมใหม่ไม่ว่าจะเป็น AI หรือว่า IoT ทั้งในประเทศและก็สามารถจะเชื่อมต่อกับตลาดในภูมิภาคอาเซียนได้ด้วย เลขาธิการ boi ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าจากยอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนที่เพิ่มขึ้นที่ว่านั้น boi ได้อนุมัติให้การส่งเสริมการลงทุน 1,504 โครงการ มูลค่าเงินลงทุน 94,063 ล้านบาทครับ โดยประโยชน์ของโครงการที่ได้รับอนุมัติเหล่านี้ คาดว่าจะเกิดการจ้างงานคนไทยมากกว่า 110,000 ตำแหน่ง มีการใช้วัตถุดิบในประเทศประมาณ 360,000 ล้านบาทต่อปี คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 42 ของมูลค่าวัตถุดิบทั้งหมด และก็ทำให้มูลค่าส่งออกของประเทศเพิ่มขึ้นกว่า 780,000 ล้านบาทต่อปีครับ ขณะที่การออกบัตรส่งเสริมซึ่งเป็นขั้นตอนที่ใกล้เคียงการลงทุนจริงมากที่สุดนั้น มีจำนวน 1,310 โครงการ เงินลงทุนรวม 652,903 ล้านบาทครับ เลขาธิการ boi ย้ำด้วยนะครับว่าถึงแม้สถานการณ์โลกจะยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและมีความเสี่ยง แต่โลกธุรกิจยังคงเดินหน้าต่อเนื่องครับ หลายบริษัทจำเป็นต้องมองข้ามความผันผวนในช่วงนี้ แล้วหันกลับมาให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการความเสี่ยงในระยะสั้น ควบคู่ไปกับการวางยุทธศาสตร์การลงทุนในระยะยาว โดยบริษัทจำนวนมากยังคงเลือกแหล่งลงทุนที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มีความพร้อมของระบบสาธารณูปโภคและ supply chain มีบุคลากรที่มีคุณภาพรวมทั้งมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐครับ ดังนั้นการที่นักลงทุนชั้นนำจำนวนมากขอรับการส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทย เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพและโอกาสในการขยายการลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งดิจิทัลและเทคโนโลยี AI ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ ยานยนต์และชิ้นส่วน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสด และก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ